มาเจอใคร เรามาเจอใคร เรามาเจอใคร สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับ อู้เก่งจังเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาสวยๆ
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อน
เอาสวยๆ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ไม่เอา ไม่เอา เออ ครับ
เก่ง เก่งแล้ว
ครับ บอกครับเนาะ
ว้าว เก่งแล้ว เฮ้ย
เมื่อคืนไป
ไปเต้นรถแห่แล้วเมื่อคืน
ไปเต้นรถแห่มา
เหรอ
ไม่ได้ลงด้วยหรอก
ตึง
กลัวฝนตก
ตึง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 
เออกลัว
ตึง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 
เอ้าดู
ตึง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 
ทำไง
ตึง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  เต้นแต่เช้าเลยวันนี้
ครับ
ตึงตึงตึงเอ้ยฟันออกสองซี่ละ ฟันออกสองซี่แล้ว
จ๊ะจ๊ะ
ฟันออกสองซี่แล้ว ว่ะ
จ้ะ
ฟันออกสองซี่แล้ว อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำอยู่ยังอ่ะ อาบน้ำอยู่ยังอ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอาครับ ครับ ครับ
เอา
โอ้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 ตึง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 
จ้ะจ้ะจ้ะพูดอะไร พูดอะไร พูดอะไร
ตึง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 
พูดอะไร
อ้าวบ่ทันชินบ่เพื่อน
ใคร
เบนซ์
เอา
เข้ามาเรื่อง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 
เอา
เอาครับ ครับ เก่งเนาะ เก่งมากเลย เก่งมาก ไปโคราชไหม ไปโคราชไหม
ไปค่ะ
เจอกันโคราชนะ YouTube นะ
ไปด้วยกันเหรอคะ
เอา
อุ้ยวงสอง
เออ
ผู้จัดการ โอ้ยยูทูบเจอใครคะ
เป็นหยังเหรอเพื่อน เออ ก็เป็นแนวนั้นเฮ็ดหยังน่ะ
อ้อมกระดูกหมู
นี่
ป้นเกลือ
อืม
เฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดถามมันก็ต้องนำมาวัน
ใจเย็น
เอาของมึงไปมันเนี่ยน่ะ
หมอนหมอน
เออหมอมันถามไปดามเลย
บอ จึงตึงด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 ึงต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 ึง
เจอกันแล้ว
เออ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 ตึงตึงเออเออเออ ถ่ายคลิปอยู่ยังอุ้มไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ยังอุ้มไม่ได้
เอา แกช่วย
เดี๋ยวดีเด้
แม่จ๋าให้มาเลี้ยวแม่จ๋าให้มาสวัสดีโอ้
ไปเที่ยวไป ดึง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 
แต่เช้า ไหนทำไงทำไงทำไงเร็วเร็วเร็วไหว้ก่อนไหว้อีกทีหนึ่งคร
คัรับโอ้เก่งโอ
บโอ้ยโอ้้
สุ
ยไหว้ยกสูงหัวเลยโอ้ย
ดหัวเลย ครับสุดหัวเลย
ครับสูงหัว
ครับ ไหนครับสุดหัวคร
เอาอีกดิเอาคัรับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ครับครับใหม่ครับทำยังไงโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
บ เอาใหม่เอาใหม่ ครับ
ลูกไหนบอกอะไรที่เบ้อยู่ไหน
ฮะ
เบ้วันนี้มาไหม
เบ้อยู่ไหนเบ้เบ้อยู่ไหนเบ้เบ
วันนี้จะมาไหม เบแอมเบมาไหมวันนี้แอมเบมาไหม
้ เบ้ เบ้
เอาพี่เอจิ้งจกไหม
เฮ้ย
มาไหมมาไหม
จิ้งจกจิ้งจกเอ้ยจิ้งจก
นู่นนู่นนู่นอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะชี้ดิชี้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 จกดิ
จิ้งจกอยู่ไหน
ชี้จิ้งจกดิว้าวมาไหม
พวงมณียังไม่ตื่นเลยเนาะ พวงมณียังไม่ตื่นเลย
กลับมากันดึกๆอ่ะ
อุ้ยส่งพักมาแต่ไซนี่ เป็นระบบเพื่อน
โอ้จนสุ่มเราว่าจะตำหู
โอ้
อันตรายมือแล้ว
เสียดายเด้
ไปงานยังไงมากินของเงี้ยมาตรงเลย
อืม อร่อยมาก
เดยหิวนมเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวให้กินนานใครมากินให้ดูเออใครกินน่ะผมหิวบอก
อืม
เบมา
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยต้นกล้วยแตกหนอวาสันเด้อพี่น้อง คุณ ต้นม่วงยาบาน ต้นอ้อยต้นกล้วยโอ้ โอ้แขนนี่ก็หักละ โอ้ยเจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่าอมมือ อย่าอมมือ
เดี๋ยวค่อยเข้าไป บ้านนั่น นั่น
พี่น้องครับบรรยากาศ โอ้เขาก็เริ่มงามละ ข้าวครับ มีฝนปล่อยๆ แต่ไม่แรงนะครับ เบ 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 เบ
ไปกระโดดข้ามกำแพงเลย ไปดูเบเลย ยาย ยายเรียกอะไร
เดี๋ยวอีก1 นาที อีก1 นาทีนะ อีก1 นาทีนะ
ขอ เย็ด
เบ
ไปเดี๋ยวพาไป
เบ จะไปเหรอ
ไปบูเบเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเดี๋ยว
รอก่อน
เดี๋ยวพาไปกระโดดนู่นเลย
ดึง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 
เต้นก่อนจะพาไป
ดึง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 
เต้นก่อน
ดึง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 
ไม่เอา เต้นก่อนพาไปดูเบแล้ว พาไปดูเบแล้ว
อุ้ย
พาไปดูเบแล้ว พาไปดูเบนี่
เอ้ย ขี้เกียจขี้เกียจ
ดู
ขี้เกียจ
ดูทำมือ
ขี้เกียจ ขี้เกียจ
ทำมือเนี่ยมันมีไหมมีกี่ตัวมีกี่ตัว มีกี่ตัว
อ่ะพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่างใจเราเป็น Official ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ